ถ้าเกิดแสดงเป็นคนไม่นอนเนี่ยเขาจะแสดงยังไงวะเหี้ยแบบคนไม่นอนแบบสี่ห้าวันหกเจ็ดวันนี่เขาจะแสดงไงวะผลลัพธ์ในเรื่องนี้ก็คือแบบแสดงเหมือนแบบเหมือนคนเมานึกออกปะ <laughs> ฮะใครนะ ฉันมาที่นี่ยังไง <laughs> ฉันมาที่นี่ได้ไง นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ที่คน กูเข้าใจ กูเข้าใจว่าเออมึงไม่ได้นอนวันที่สองของไอ้ที่เกิดเรื่องที่นี่วันที่สองอ่ะไอสัตว์มีอีป้าคนนึงแม่งบอกมึง เออบูชายันมันเลยบูจับเด็กคนนี้บูชายันนึกออกว่าตำรวจแม่งบ้าแล้วยิงนักวิทยาศาสตร์ตายอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมันแค่วันที่สองมึงดูตากูมึงดูตากูกูไม่นอนวันที่สองมึงคิดว่ากูบ้าไหมก็ไม่แน่นะกูอาจจะบ้าก็ได้นะที่กูนั่งรีวิวอย่างนี้กูอาจจะบ้าก็ได้นะแต่คือไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหมกูก็ไม่ได้ฆ่าคนน่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายลับจับหนังอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอ่าหนังที่เข้าใหม่ใน Netflix ไม่ไม่กี่วันนี้เองนะครับนั่นก็คือเรื่อง Awake เป็นหนังแนวดราม่าระทึกขวัญซึ่งเป็นเรื่องที่พี่ไม่ได้ดู trailer อะไรมาก่อนเลยไม่ได้รู้อะไรเลยคือเห็นว่ามันกำลังติดเทรนด์ในประเทศไทยตอนนี้อยู่อันดับสองนะครับก็เลยเข้าไปดูซิด้วยความสงสัยมันคืออะไรวันนี้ก็เลยจะเอ่อรีวิวสปอยแบบเต็มที่นะครับใครที่ดูมาแล้วก็เรามาคุยกันเลยนะครับ เรื่องราวของ Awake เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่คนไม่สามารถนอนหลับได้นะเพราะว่ากระแสไฟฟ้าเหี้ยอะไรสักอย่าง มาทำให้เครื่องยนต์เครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ทุกอย่างเนี่ยหยุดทำงานแล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยไม่สามารถนอนหลับได้มันก็เลยคล้ายๆเป็นแบบหนังวันโลกแตกนิดนึงนึกออกปะอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับพวก Bird Box ที่แบบว่าไม่สามารถมองได้อะไรงี้เรื่องนี้ก็คือไม่สามารถนอนได้หนัง high concept อย่างนี้เนี่ย มีใน Netflix ค่อนข้างเยอะนะคอนเซปต์บางทีแม่งมาแบบโอ้ยน่าสนใจมากเลยนอนไม่ได้แต่ว่าพอดูจริงๆแล้วเนี่ยการ execute ของมันเนี่ยคือพี่มองว่าเขาก็มีบางจุดที่มันพอดูได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่มองว่ามึงนอนหลับไปอาจจะได้ฝันเห็นอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้ <laughs> ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือการเล่าเรื่องที่มันยังไม่เข้มข้นพอมันมีหลายจุดในเรื่องที่เหมือนเขาเริ่มต้นมาดีเขาเริ่มต้นมาจากตัวละครที่เป็นแม่เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีปัญหาไม่สามารถอยู่กับลูกได้เนื่องด้วยข้อกฎหมายอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นคนที่เคยติดยามาก่อนแล้วก็เป็นทหารเก่ามาก่อนอะไรอย่างงี้โหมี มีประวัติเยอะมากแม่คนนี้วันที่เขามารับลูกไปเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกสาวเนี่ย จมน้ำนะครับแต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจช่วยมาได้ซึ่งวันที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่เรียนรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็คนที่นอนอยู่ไม่ว่าจะเป็นอัมพาตจะเป็นแบบเป็นเจ้าหญิงนิทราจะเป็นอะไรพวกนี้ก็คือตื่นขึ้นมาหมดเลยไม่สามารถนอนได้ยกเว้นเพียงแค่ลูกสาวของนางเอกที่สามารถนอนได้แล้วมันก็จะกลายเป็นปริศนาไปทั้งเรื่องเลยว่าเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้นอนได้ทำไมเด็กคนนี้ยังนอนได้นะฮะมันก็จะเถียงกันไปคนนู้นนอนได้คนนี้นอนไม่ได้แล้วหนังมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นการแย่งชิงลูกสาวคนนี้ก็คือลูกเด็กสาวคนนี้อยู่ในอันตรายจากกลุ่มพวกนักทดลองยี่อะไรสักอย่างเเขาจะมีสถานที่ที่เรียกว่า The Hub เป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยกำลังจะทำการค้นคว้าทำให้มนุษย์เนี่ยกลับมาสามารถนอนได้สังเกตไหมที่พี่เล่ามาให้ฟังเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบเฮียนอนได้นอนไม่ได้นอนได้นอนไม่ได้นึกออกปะมันฟังครั้งแรกนะเว้ยมันเหมือนน่าสนใจนะแต่สักพักมันเริ่มเฮียมึงฟังบ่อยๆขึ้น มึง มึงแอบโง่เหมือนกันนะ แง่ติ้งต้องกันนะนึกออกปะอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีนำเสนอด้วยแหละพี่มองว่าอย่างนี้พี่รู้ว่าเขาจะมาแนวไหนเว้ยเขาจะมาแนวแบบหนังแบบภัยพิบัติอ่าค่อนข้างจะโฟกัสในรายบุคคลอ่ะเป็นแคบๆอ่ะเป็นหนังภัยพิบัติอารมณ์คล้ายๆกับเรื่องกรีนแลนด์นึกออกมั้ยจริงๆเรื่องนี้จะมีความคล้ายๆคล้ายๆกับเรื่อง Children of Men ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับว่าโลกมนุษย์เนี่ยไม่มีใครท้องได้แล้วเรื่องนั้นดีกว่าเยอะเลยนะเรื่องนั้นนี่คือสำหรับพี่นั่นก็คือแบบเก้าเต็มสิบอะไรงั้นเลยนะฮะ Children of Men น่ะ ไม่มีใน Netflix ด้วยนะครับคือเรื่องนั้นเนี่ยคือเกี่ยวกับโลกทั้งโลกเนี่ยไม่มีใครสามารถท้องได้แล้วมันมีอยู่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่สามารถท้องได้ขึ้นมามันก็เลยเกิดการแบบว่าไล่ล่าติดตามมันเกิดขึ้นซึ่งเรื่องเหี้ยเนี่ยก็จะมีลมคล้ายๆกันเลยเว้ยมันจะมีซีนในรถที่เหมือนเหมือนกับแบบว่าเป็นซีนที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุอะไรพวกนี้เขาจะใช้วิธีการนำเสนอที่ค่อนข้างดีนะเหมือนแช่กล้องไว้เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ถ่ายติดตามหรือว่าจะเป็นซีนที่กลุ่มลูกสาวเนี่ยถูกมาแย่งดึงไปอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นซีนที่เหมือนเขาพยายามจะแช่ทิ้งไว้ซึ่งเป็นอะไรที่เหมือนกับ Children of Men มาก มันชัดเจนว่าเขา reference เข้ามาจากตรงนั้นแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้คือ character มันน่ารำคาญมากเว้ย ตัวละครมันน่ารำคาญมากไอตัวลูกชายมันก็จะมีความน่ารำคาญคือเมื่อไหร่มึงจะรู้สักทีนึกออกป่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่มึงจะมึงจะก้าวข้ามไอความโง่ของมึงไปสักทีอ่ะเมื่อไหร่มึงจะรู้ว่าเฮ้ยไอโลกเหี้ยนี่มันมันนั่นไปแล้วนึกออกป่ะพี่มองว่าเราหมดยุคการดูหนังแบบนี้แล้วมึงต้องเรียนรู้ให้ไวมันก็เรียนรู้แหละแต่ก็คือมันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนนึกออกปะส่วนตัวลูกสาวก็คือเป็น plot device เป็นเครื่องมือในการเล่าพล็อตแค่นั้นเลยมีตัวตนขึ้นมาเพื่อถูกแย่งไม่ได้ต้องทำอะไรเลยหนูแค่ถูกแย่งอย่างเดียวคือเขาพยายามจะเล่าให้เด็กคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ารีบมึงรีบโตนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะไม่อยู่แล้วเดี๋ยวแม่จะตายแล้วทุกคนไม่สามารถนอนได้เดี๋ยวมึงจะตายนึกออกว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างนั้นแบบทุกคนเวลาถ้าเกิดไม่นอนเนี่ยเหมือนกูในตาดำอย่างเงี้ยกูตาดำเนี่ยกูไม่นอนแต่ทำไมกูไม่บ้าเหมือนในเรื่องนี้แม่ก็จะพยายามเหมือนสอนให้ลูกสาวเรียนรู้เรียนรู้เรื่องการแบบว่าจุดไฟเรียนรู้เรื่องการดูดน้ำมันเรียนรู้อะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมึงเรียนรู้ไปมึงก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเพราะสุดท้ายมึงรอดกันทุกคนพี่ก็เลยมองว่าไอ้เหี้ยมันมึงเล่ามาอย่างนั้นแล้วมันไม่ส่งผลมึงรอดกันทุกคนแล้ววิธีรอดของหนังเรื่องเหี้ยนี่คือตลกชิบหายเลยมีใครแบบว่าคิดได้ไหมว่าเฮ้ย ทุกคนแม่งนอนไม่ได้แล้วเขาจะรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไงเขาตอบปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างเดียวคือทำไมไอ้ลูกสาวเนี่ยถึงไม่ตายเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเคยตายไปแล้วเมื่อตอนที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว มีตำรวจเนี่ยมาปั๊มหัวใจทำ ซี พี อาร์ ให้ไม่รู้ช่วงนี้เป็นที่อะไรกับ ซี พี อาร์ นะครับ <laughs> มาแนวอย่างนี้หมดเลย <laughs> ทำ ซี พี อาร์ ให้ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยเหมือนกับประมาณว่า restart restart เครื่องใหม่อะนึกออกว่าเหมือนกับเหมือนคอมแฮงอะ <laughs> เหมือนทุกคนนี่คอมแฮงอ่ะพอคอมแฮงมึง restart ใหม่ทำให้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้สามารถนอนได้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ซีนสุดท้ายก็คือจะเป็นซีนที่ลูกสาวเนี่ยกดแม่จมน้ำแล้วก็ปั๊มหัวใจแม่ขึ้นมาใหม่มันฟังอาจจะดู make sense เอางี้เลยมันฟังดู make sense แต่มันมีพวกกลุ่มนักวิทยาศาสตร์มันมียัดเข้เขาเรียกอะไรว่ากลุ่มอะไร The Hub ที่เขาเรียกนะ The Hub นะโอ้แม่งกำลังคิดค้นค้นคว้าคิดไม่ได้เลยคิดไม่ออกเลยว่าทำยังไงมนุษยชาติจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้คิดไม่ได้เลยคิดไม่ออกเลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามึงต้องเหมือนกับว่าตายไปก่อนแล้วมึงก็ใช้เครื่องปั๊มหัวใจปึ้งขึ้นมามึงไม่รู้เลยมึงไม่สามารถคิดได้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกนี้ สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวิธี เอ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการนอนหลับมึงไม่สามารถคิดได้ไม่สามารถรู้ได้นักเขียนเรื่องนี้เขาจะมีข้ออ้างขึ้นมาว่าอ๋อก็เพราะว่าเออก็เพราะว่าทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้นอนไงก็เลยคิดไม่ก็ได้ยัดแค่แสดงว่าไอเดียนี้มันไม่มันไม่บรรเจิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วดิ ถูกไหมแสดงว่าไอเดียนี้มันไม่ได้ work ตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้ามึงคิดว่าแค่การปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ เนี่ยสามารถทำให้พวกมึงฟื้นขึ้นมาได้และเป็นเหมือนเดิมได้ มึงคิดไหมว่าจะมีคนอีกแม่งเป็นร้อยคนเป็นล้านคนในโลกเนี้ยในโลกที่มึงสร้างขึ้นมาเนี่ยแม่งกำลังฟื้นขึ้นมาเหมือนปกติหรือไม่คือพี่เชื่อว่าโลกทั้งโลกนี่ไม่ใช่มีแค่เด็กนี่คนนี้คนเดียวนึกออกป่ะซึ่งในเรื่องมันก็มีสองคนแล้วไม่ใช่คนเดียวหรอกมันมีสองคนมียายแก่อีกคนนึงถูกปถูกปลุกขึ้นมาถูกฟื้นขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาอะไรงี้ แต่ถามจริงๆเลยเฮ้ยเอ้ยมึงแพ้เด็กอะมึงคิดมึงคิดดูดินักวิทยาศาสตร์แพ้เด็กอะ มึงแพ้เด็กอะอีเด็กแบบอีเด็กไม่รู้กี่ขวบแปดขวบมึง เด็กแปดขวบคิดได้อะแล้วมึงแพ้เด็กอะแล้วไอ้ที่มึงเล่ามาเกี่ยวกับการแบบสอนให้ลูกสอนให้ลูกทำอย่างนู้นสอนให้ลูกโตอย่างนี้สอนให้ลูกเป็นอย่างนั้นเนี่ยมึงสอนลูกแล้ว ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามึงรอดนึกออกปะเป็นหนังที่หน่อมแนม หน่อมแนมมากคือพี่มองว่าเฮ้ยถ้ามึงมาทางนั้นแล้วมึงมึงตายตายไปเถอะมึงตายตายไปเถอะมึงปล่อยเป็นปริศนาก็ได้มึงตายไปเพราะว่าเอออย่างน้อยมึงสอนลูกแล้วแล้วตอนสอนลูกลูกก็ไม่จำไม่สนเออหนูไม่อยากทำพอแม่สอนให้ลูกยิงปืนหนูไม่ชอบปืนกูเกลียดตัวละครอย่างนี้มากเข้าใจว่าเขาต้องการให้มันเป็นคนแต่คือบางทีอะนึกออกปะมันต้องเหมือนกับ เอ่อตัวละครมันต้องพัฒนาดิถูกป่ะมันต้องพัฒนาไปไหนสักอย่างดิ มันต้องไปไหนสักอย่างนึงมันไม่ใช่ว่าแบบว่าต้นเรื่องเด็กก็มีเกลียดปืนเออท้ายเรื่องเด็กไม่เกลียดปืนเออก็ยังดีนึกออกป่ะ เด็กไม่เกลียดปืนแล้วเด็กสามารถเรียนรู้อะไรด้วยตนเองแล้วนึกออกป่ะต้นเรื่องเป็นอย่างนี้ท้ายเรื่องมึงก็พัฒนาให้มันเป็นอีกอย่างนึงอันนี้ก็คือต้นเรื่องท้ายเรื่องเหมือนเดิม บวกกับที่สามารถคิดวิธีทำให้เอ่อมนุษยชาติรอดได้จากเด็กแปดขวบตอนนี้ยัดเคนึกออกป่ะ แม่งบ้าบอไอ้เหี้ยแล้วอย่างหนึ่งก็คือไอ้หนังเรื่องนี้พี่เข้าใจนะพี่เข้าใจว่าการที่แบบนอนไม่หลับมันจะทำให้คนแบบ นึกออกปะเริ่มเป็นบ้าหรือเริ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพี่มองว่าช่วงแรกๆมันเร็วมาก มันเร็วมากแบบไอ้เหี้ยมึงไม่นอนแค่สองวันน่ะมึงบ้าแล้วอ่ะ มึงยิงคนตายแล้วจำได้ไหมซีรีส์แรกที่อยู่ในโบสถ์อ่ะจริงๆพี่ชอบนะการแสดงของไอ้ไอ้บาทหลวงอ่ะมันจะมีอารมณ์เหมือนไอ้เหี้ยมึงมึงดูเหมือนจะเป็นคนเลวนะแต่มึงไม่ใช่คนเลวเออมันก็เหมือนกับแค่นับถือพระเจ้าเฉยๆไม่ได้แบบว่าไม่ได้บ้าคลั่งศาสนาขนาดนั้นตอนแรกอารมณ์เกือบจะเป็น The Mist แล้วนะตอนแรกอ่ะพี่โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยน่าสนใจว่ะแม่งเถียงกันคุยกันเอ้ยซีนนี้แม่ง work แต่มันมันมันเขาเรียกว่ามัน escalate เร็วเกินไปคือมันเหมือนกับคืนเดียวไอ้เหี้ยมึงไม่ได้นอนคืนเดียวอ่ะวันที่สองของไอ้ที่เกิดเรื่องเหี้ยนี่วันที่สองอ่ะไอสัตว์มีอีป้าคนนึงแม่งบอกมึง เอ่อบูชายันมันเลยบูจับเด็กคนนี้บูชายันนึกออกว่าตำรวจแม่งบ้าแล้วยิงนักวิทยาศาสตร์ตายอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมันแค่วันที่สองมึงดูตากูมึงดูตากูกูไม่นอนวันที่สองมึงคิดว่ากูบ้าไหมก็ไม่แน่นะกูอาจจะบ้าก็ได้นะที่กูนั่งรีวิวอย่างนี้กูอาจจะบ้าก็ได้นะแต่คือไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหมกูก็ไม่ได้ฆ่าคนน่ะ คือวันที่สองอ่ะนึกออกป่ะวันที่สองอ่ะมึงก็แบบไอ้เหี้ยมันไวเกินไปพี่เลยมองว่าเออไอ้เหี้ยพี่เข้าใจว่า มันจะแย่ลงเรื่อยๆแต่บางทีนึกออกว่าเขาวางช่วงแรกๆไม่ค่อยเก่งว่าเฮ้ยมันมันค่อยๆแบบ escalate ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้ให้มันค่อยๆแบบเหมือนกับพลิกผันไปเรื่อยๆให้มันค่อยๆรุนแรงร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆมันจะน่าสนใจกว่าเรื่องนี้มันจะมีหลายซีนด้วยที่แบบว่าเอ้ยมันน่าสนใจมากอย่างเช่น ขับรถไปอยู่แล้วอยู่ดีๆไปเจอคนแก่แม่งแก้ผ้ายืนอยู่กลางถนนมองแสงพระอาทิตย์เฉยๆไม่รู้อะไรคือช่วงนี้น่าจะเป็นประมาณวันที่สี่แล้วพี่ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยนั่นน่าสนใจนะมึงจอดก่อนไหม <laughs> มึงจอดดูก่อนไหมหรืออะไรไหมเรื่องนี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นเยอะภายนอกอะนึกออกว่ามันมีตรงนี้แล้วอยู่ดีๆมันขับไปอีกจุดหนึ่งอยู่ดีๆมันไปเจอคนแม่งกำลังถูกแขวนหัวอยู่แขวนห้อยหัวลงมาแล้วแม่งคนดักเหมือนกับจะมาลุมทึงหรืออะไรอย่างนั้นอะแม่งก็บ้าดีเรื่องราวที่มันน่าสนใจเหมือนมันหายไปเลยสุดท้ายก็มาจบในสถานที่ที่เหมือนกับจะปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือ The Hub ที่เขากำลังทดลองอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยแต่อีกอย่างนึงพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ฮามากคือด้วยคอนเซปต์มันนะนึกออกปะด้วยคอนเซปต์ของการที่แบบคนไม่ค่อยนอนน่ะแล้วมันถึงแบบช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องแบบว่าไอ้วันที่เจ็ดของเรื่องเนี่ยคือ <laughs> พี่พี่ว่ามันฮามาก <laughs> พี่ว่ามันฮามากทุกคนแม่งบ้าหมดเลย แล้ว <laughs> ทุกคนทุกคนในโลกเนี่ยแม่งบ้าหมดเลยแล้ววิธีการพูดของเขาอ่ะพี่ก็นั่งคิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย ถ้าเกิดแสดงเป็นคนไม่นอนเนี่ยเขาจะแสดงยังไงวะเหี้ยแบบคนไม่นอนแบบสี่ห้าวันหกเจ็ดวันนี่เขาจะแสดงไงวะผลลัพธ์ในเรื่องนี้ก็คือแบบแสดงเหมือนแบบเหมือนคนเมานึกออกปะ <laughs> มันจะมีอารมณ์เหมือนคนเมานิดนึงแบบเออ ฉันจะพาลูกไป <laughs> มึงมึงดูนะ มึงดูคือทุกคนในเรื่องนะมันนักวิทยาศาสตร์เอ่ยทหารเอ่ยนางเอกเอ่ยลูกชายลูกสาวอะไรไอ้ลูกลูกสาวไม่เป็นไรนะลูกชายอะไรพวกนี้คือทุกคนแม่งจะเหมือนคนเมานึกออกปะแล้วจะพูดกันไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วจะเหมือนจะว่าอืมฉันว่าฉัน ฉันว่ามันต้องทำอย่าง <laughs> เป็นซีนไคลแม็กซ์ที่เป็นแบบจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องที่ฮามากไอ้เหี้ยทุกคนแม่งจะเริ่มเมาแบบคุยไม่รู้เรื่องแม่ก็แบบฮะฮะ อีกคนแม่แบบฮะ ฮะใครนะ ฉันมาที่นี่ยังไง ฉันมาที่นี่ได้ไง นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย <laughs> กูเข้าใจ กูเข้าใจว่าเออมึงไม่ได้นอน แต่คือไอ้เหี้ย แต่คือถ้าเป็นพี่นะกูไม่ทำตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าคือกูกูคิดว่าเฮ้ยเหี้ยมันไม่ work ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหี้ย เป็นพี่อ่ะคือ พี่มองว่าคนทำงานเนี่ย มันมีไอเดียเยอะแยะที่เขาวิ่งผ่านมาในหัวเว้ย แล้วก็ไม่ใช่ไอเดียทุกไอเดียที่จะสามารถ work ได้หมดทุกไอเดียนึกออกปะตอนจบก็อย่างที่พี่บอกไปว่า ไอ้ลูกสาวคนนี้ก็สามารถแก้ไขทุกอย่างได้ประเด็นของมันก็คือหนังเรื่องนี้มันไม่มีโฟกัสเอาซะเลยนึกออกปะตอนแรกมันเหมือนกับโฟกัสที่จะเตรียมเตรียมตัวลูกสาวให้เขาเรียกว่าเตรียมตัวให้ลูกสาวเหมือนกับเตรียมที่จะใช้ชีวิตหลังจากนี้ต่อไปนะหรืออะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดก็เหมือนให้ทุกคนรอดขึ้นมาพี่มองว่าหลายคนน่าจะรู้สึกว่าเออเหี้ยแม่งนอนดีกว่า <laughs> นอนดีกว่าอาจจะได้เห็นอะไรที่มันสนุกสนุกกว่านี้หรืออะไรอย่างนั้นนะถ้ามาตรฐานของหนังภัยพิบัตินะก็คงจะให้ประมาณที่สามคะแนนมันเป็นหนังที่เดี๋ยวก็ไม่มีใครพูดถึงพี่เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าเดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวคนก็ลืมไปแต่พี่เข้าใจอย่างหนึ่งเรื่องนี้เขาพยายามจะไม่ใช้ exposition เขาพยายามจะไม่ใช้วิธีการเหมือนกับให้ตัวละครแม่งอธิบายอธิบายอธิบายอะไรเงี้ยคือเขาให้เราดู ตัวละครไปเองว่าเฮ้ยมึงเริ่มแย่แล้วนะอะไรเงี้ยเขาให้เราคิดเอาเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีนะครับแต่อย่างว่าแหละแม่งบ้าตั้งแต่คอนเซปต์แล้วนึกออกปะแล้ว ถามว่ามันฟังน่าสนใจไหมมันฟังน่าสนใจนะแต่สุดท้ายแล้ว execute ออกมามันก็ยังไม่ค่อย work นะครับส่วนใครที่ดูมาแล้วคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มนะครับช่องนี้จะมีการ live stream นะครับแล้วก็เราจะมาคุยกันเรื่องหนังใครอยากจะถามอะไรพูดคุยอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะมา เขาเรียกว่าช่วยเหลือช่องแล้วก็สนับสนุนช่องนะครับสามารถ donate ได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับก็จะจะสามารถทำให้ช่องนี้ เขาเรียกว่าทำบ่อยๆได้นะครับแล้วก็มีกำลังทรัพย์ในการทำต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับมีเรื่องไหนอยากให้ แนะนำอยากจะให้รีวิวอยากจะให้ ตีความอยากจะให้พูดคุยอะไรนี้ก็ พิมพ์กันมาด้านล่างนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะเจอกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ